พอขึ้นจากเรือปุ๊บเราก็คัดเลยสดทุกวันครับมาใหม่ทุกวันครับจะมีมหาชัยมั่งสตูลมั่งแล้วก็หาดใหญ่บางทีก็ตีจากสตูลส่งมาพักมหาชัยก่อนแล้วก็ค่อยส่งมาหาผม ไซส์นี้อยู่ที่ประมาณสองตัวโลครับสามตัวโลโลกว่าครับเกือบโลครึ่งตัวหนึ่งสี่ขีดกว่ามั่งครึ่งโลหกขีดก็มีครับ เป็นกุ้งแม่น้ำครับการันตีเลยครับถ้าไม่สดไม่อะไรตีคืนได้เลยครับเราเปลี่ยนเทให้หมด
เราเกรงใจไหม
และเอกลักษณ์เราคือมันจะมีก็คือจะเป็นปลาคังเขื่อนแล้วก็เป็นปลาบู่คือธรรมชาติเลยครับรับรองว่าทั่วประเทศไทยไม่มีที่ไหนที่ทำปลาบู่เผาเกลือไม่มีแน่นอนครับน่าจะเป็นของผมที่แรก ไม่ทันไม่ทันผู้บริโภคครับเสาร์อาทิตย์นี่ก็เยอะอยู่แล้วครับแล้วก็เทศกาลจะแน่นรถจะติดยาวเลยครับคือต้องรอคิวนะครับคุณแม่ทำมาก่อนจากจากที่ปทุมประมาณสามสิบปีได้แล้วครับตรงนี้จะเป็นสาขาแรกครับแล้วก็จะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ด้านนอกริมถนนกุ้งอาจจะเหมือนกันน้ำจิ้มแต่ละคนกินรสชาติไม่เหมือนกันคือท้าพิสูจน์เลยรสจัดแน่นอนต้องลองครับต้องลองไม่เหมือนใครแน่นอนครับคือเมนูเก้าอย่างเนี่ยผมอยากจะแนะนำเลยไม่ควรพลาดเหมือนเป็น signature ร้านเลยครับพงพันธุ์กุ้งเผาครับตลาดกลางเกษตรกรครับ
กินกุ้งแม่น้ำต้องมาอยุธยา มาอยุธยาก็ต้องมาร้านนี้ ตำนานร้านตลาดกลาง ผ่องพรรณกุ้งเผา ตลาดกลางอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวต้องไปกลับรถใต้สะพาน เดี๋ยวเราจะกลับรถตรงนี้ครับ มหาวิทยาลัยเกษตรแผ่นกลาง ถ้าเข้ามาตลาดกลางเนี่ย เข้ามามันจะมีลานจอดหน้าแต่ถ้ามาเช้าหน่อยเราก็จะเข้ามาในลานจอดข้างในนี้ ก็จะอยู่ หน้าร้านเลยที่จอดรถ
ตั้งมาประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้า ปีได้แล้วครับตั้งแต่รุ่นแม่ตรงนี้จะเป็นสาขาแรกครับแล้วก็จะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ด้านนอกริมถนนเท้าความก่อนแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็คือคุณแม่เนี่ยทำกุ้งมาทำกุ้งมาเหยียบประมาณสามสิบปีได้แล้วครับทำทำเกี่ยวกับกุ้งเป็นส่งกุ้งส่งอะไรเนี่ยครับแล้วพอพอทำอยู่พักหนึ่งเราก็ได้มามาเห็นที่ตรงเนี้ย ที่ตรงเนี้ยคือว่างอยู่เราก็เลยเข้าติดต่อ ก็เราก็เลยได้ทำตรงนี้มาวันแรกก็ประมาณนี้แต่ก็ก็ก็ทำเป็นร้านอาหารเลยวันแรกคือ จำได้เลยครับช่วงเข้าพรรษาคนเต็มเลยเข้าทำวันแรกก็คนเยอะแล้ว คุณแม่คุณแม่กับน้องบริหารด้านนอกอยู่อยู่ด้านนอกในครอบครัวดูแลกันอะไรเงี้ยครับราคาก็ปกติทั่วไปครับราคามาตรฐานเหมือนกันหมดครับคือของของเราเนี่ยจะมีของเป็นแทบทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งเป็น ตัวกุ้งตัวใหญ่กุ้งจัมโบ้หรือว่ากุ้งแม่น้ำแล้วก็ปูเป็น ส่วนใหญ่เอามาจากจะมีมหาชัยมั่งสตูลมั่งแล้วก็หาดใหญ่บ้างครับบางทีก็ตีจากสตูลส่งมาพักมหาชัยก่อนแล้วก็ค่อยส่งมาหาผมเราจะคัดพิเศษแล้วพอขึ้นจากเรือปุ๊บเราก็คัดเลยครับสดทุกวันครับมาใหม่ทุกวันครับสดทุกวันและเอกลักษณ์เราคือมันจะมีปลาปลาคังเนี่ยก็คือจะเป็นปลาคังเขื่อนครับขึ้นมาเลยแล้วก็เป็นปลาบู่ ก็เขื่อนอีกเหมือนกันครับทางของเราเนี่ยจะเป็นปลาคังธรรมชาติที่เอามา ทำอาหารคือจับจากเขื่อนเลยครับ กุ้งแม่น้ำครับอันนี้
ไซส์นี้ไม่เคยเห็นเลยครับ
ไซส์นี้อ่าอยู่ที่ประมาณสองตัวโลครับสามตัวสามตัวโลโลกว่าครับเกือบโลครึ่งสามตัว
โอ้โห
สามตัวเนี่ย
โลนึง
แล้วแล้ว
โลว่ากันเถอะ
ใช่ครับแล้วแต่ขนาดไซส์ตัวหนึ่งสี่ขีดกว่ามั่งครึ่งโลหกขีดก็มีครับแล้วแต่บางวันที่ว่ากุ้งมาเล็กใหญ่อะไรเงี้ยครับกุ้งแม่น้ำเนี่ยเนื้อเขาจะแน่นครับมันเยอะคือมันได้ความสดความเป็นความหวานคือสดมาปุ๊บแพ็คมาก็มาเลยครับ เป็นกุ้งแม่น้ำครับ ไม่ทันไม่ทันผู้บริโภคครับที่จะบริโภคหนักๆเลยครับก็คือช่วงเทศกาลนะครับเสาร์อาทิตย์นี่ก็เยอะอยู่แล้วครับแล้วก็เทศกาลพวกปีใหม่พวกสงกรานต์พวกอะไรเงี้ยครับจะจะแน่นรถจะติดยาวเลยครับแล้วก็จะแน่นร้านแบบ คือต้องรอคิวกันครับรอคิวกันเลยอะไรเลย เราสามารถมองได้ว่าตรงไปตรงมาว่าโอเคน้ำหนักตรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เราก็สามารถเอาไปทำได้เลยลูกค้ายืนดูกรรมวิธีการทำเลยยันเผายันเสิร์ฟได้เลยครับเพราะว่าเราโชว์ให้เห็นอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วเราจะไม่มีปิดปิดบังลูกค้าเราโชว์แม้ทั้งวัตถุดิบที่จะทำว่าสดใหม่ขนาดไหนมั่นใจได้เลยครับ กุ้งอาจจะเหมือนกันน้ำจิ้มแต่ละคนกินรสชาติไม่เหมือนกันแต่ว่าของทางเราเนี่ยคือท้าพิสูจน์เลยรสจัดแน่นอน ต้องลองครับต้องลองไม่เหมือนใครแน่นอนครับสูตรมาจากคุณแม่เลยครับสูตรเราเป็นสูตรบ้านๆนะครับ บ้านๆทั่วไปคือตามภาษาบ้านๆก็คือจะแซ่บจะจัดเติมได้ตลอดครับเติมได้ตลอดคือขอสามารถขอเติมได้ตลอด เรียนเชิญลูกค้าที่มาร้านผ่องพันธ์นะครับ คือเมนูเก้าอย่างเนี่ยผมอยากจะแนะนำเลยไม่ควรพลาดเพราะว่ามาร้านผ่องพันธ์ก็คือเหมือนเป็น signature ร้านเลยครับคืออย่างแรกเลยครับ กุ้งแม่น้ำครับ แล้วก็ กุ้งมันแก้วครับ แล้วก็กุ้งทอดเกลือครับแล้วก็ต้มยำปลาคังครับปูนิ่มทอดกระเทียมครับกระพงทอดน้ำปลาครับหอยแครงลวกครับแล้วก็หอยนางรมครับสุราษฎร์ครับ และสุดท้ายเลยครับสายปลาไม่ควรพลาดเลยครับปลาบู่เผาเกลือครับที่ร้านอื่นไม่มีมั่นใจได้เลยครับรับรองว่าทั่วประเทศไทยไม่มีที่ไหนที่ทำปลาบู่เผาเกลือน่าจะเป็นของผมที่แรก ผมว่าแข่งกันที่คุณภาพของมากกว่าที่เขาจะเอาของมาขายนะคุณภาพของเป็นยังไงการันตีเลยครับถ้าไม่สดไม่อะไรตีคืนได้เลยครับอาหารมีปัญหาหรือว่าทุกๆอย่างตีคืนได้เลยบอกเด็กในร้านอะไรได้เลยครับเราเปลี่ยนเคมให้หมดไม่ต้องเกรงใจเลยครับเปลี่ยนเคมได้หมดทุกอย่างครับ คือรสชาติอาหารมัน present ตัวเองได้ในความสดความสดความอร่อยมันอยู่อยู่อยู่ที่เนื้อของเขาเองเขา present ตัวเขาเองได้ไม่ว่าจะพัฒนารุ่นไหนรุ่นไหนผมว่าอาหารมันคงที่เหมือนกันหมด มันอยู่ที่ที่สูตรสูตรแต่แรก ผ่องพันธุ์กุ้งเผาครับ ตั้งอยู่ในตลาดกลางเกษตรกรอยู่ด้านหลังสุดเลยครับในสุดสาขาสองตั้งอยู่ตลาดราชมงคลเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มครับทุกวันครับผ่องพันธุ์กุ้งเผาครับ